โลกของมินิคือโลกที่ส่วนตัวมาก มันเป็นตัวของตัวเอง ไม่เหมือนชาวบ้าน ไม่เหมือนกับใคร ตอนนี้มินิมีรถไฟฟ้าแล้ว น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่สองแล้วครับ นี่คือเวอร์ชั่นล่าสุด MINI Cooper SE เป็นรถไฟฟ้าล้วน แน่นอน การที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยลีลาการขับสไตล์จะเปลี่ยนไปไหมมินิจะมีการขับสนุกเหมือนเดิมไหม นั่นคือชื่อเสียงของมินิในอดีต การเป็นรถไฟฟ้าจะพิสูจน์ความเป็นมินิคูเปอร์ที่ขับสนุก เร้าใจ อัตราเร่งดีหรือเปล่า มาลองดูกันครับ MINI Cooper SE คันนี้เนี่ยจะมีจุดพิเศษก็คือ เขาบอกว่าเขาดีไซน์ด้านข้างเนี่ยเป็นราบเรียบไม่มีโค้งเว้าให้เห็นเท่าไหร่ ต่างกับรถรุ่นอื่นๆ หรือว่ายี่ห้ออื่นๆ แต่รูปทรงจะเห็นปุ๊บก็จะรู้ว่านี่คือมินิโดยเฉพาะไฟท้ายครับ ที่เขาเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นสองฝั่ง จะเป็นลักษณะเรียกว่าธงยูเนียนแจ็คคือจะเป็นธงอังกฤษ มีกากบาทแล้วก็ทะแยง ส่วนด้านหน้าเขาจะเรียกว่าเป็นไฟกลม ตัวรถจะเป็น two-tone นะครับ หลังคาจะเป็นอีกสีหนึ่ง โดยที่กระจกข้างเนี่ยจะเป็น two-tone ครึ่งหนึ่งจะเป็นสีขาว ครึ่งล่างจะเป็นอีกสีหนึ่ง ระบบภายในจะเป็น manual เป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะจะใช้เลื่อนก็เหมือนรถที่ง้างเอา มีกระจกเท่านั้นที่ยังเป็นไฟฟ้า ตัวรถจะมีแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์อาวนะครับ ความจุของมัน และจะมีกำลังม้า สองร้อยสิบแปด แรงม้า หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ครับ ชาร์จ หนึ่ง ครั้งเต็มที่ได้วิ่ง สี่ร้อยสอง กิโลเมตรนะครับอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย บุตบานนะครับ หกจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุดคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร แรงบิดที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ไฮไลท์อันหนึ่งของมินิคันนี้ก็คือตัวปรับโหมดในการขับขี่ ซึ่งก็จะมีหลายโหมด ในโหมดวงกลมที่เป็นต้นเรื่องก็คือจะมีเหมือนการบอกน้ำหนักของแรง G แรงกระชาก แรงดัน แล้วก็แรงเหวี่ยง ตรงนี้ก็จะเป็นนิวตันเมตร ก็น่าจะเป็นแรงบิด ส่วนข้างล่างก็จะเป็นแรงม้าหรือว่ากำลัง ทีนี้ไฮไลท์ก็คือเมื่อเราเปลี่ยนโหมดการขับขี่ไปพร้อมอ่าเป็นโหมดโกคาร์ทครับ โหมดโกคาร์ทก็คือจะไวดุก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 เหมือนหนู ซึ่งมันก็จะเหวี่ยงตัวไปมา การตอบสนองน่าจะว่องไวขึ้น โหมด Core โหมด Green น่าจะหมายถึงโหมดการประหยัดการรักโลก โหมด Personal ก็คือน่าจะหมายถึงการปรับแต่ง ซึ่งก็จะเปลี่ยนหน้าปัดตรงนี้ไปด้วย เดี๋ยวเราไปลองกันครับว่าเป็นรถไฟฟ้าแล้วมินิมีนิสัยสัญชาตญาณเหมือนเดิมไหม มีการขับที่สนุกไหม ปุ๊บปราดมีการแบบ feeling ที่เขาเรียกว่า go kart feeling ไปดูกันครับ การดีไซน์ของมินิถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ค่อนข้าง เก่ง เพราะ มองจากภายนอกเนี่ยจะเหมือนมันเล็ก แต่ว่าพอเข้าไปภายในเนี่ย มันกว้างทีเดียวครับ ไม่ใช่เล็กตามชื่อของมัน มินิมีเสา เอ ที่ค่อนข้างใหญ่ ผมว่าเขาคงเผื่อในการรองรับความปลอดภัยเต็มที่ แต่กระจกข้างก็จะใหญ่นะครับ มองทัศนวิสัยดี กระจกบานหน้าก็ พอประมาณ คันนี้ไม่มีไม่มีซันรูฟพวงมาลัย อวบอิ่ม แต่มินิได้ชื่อว่าเป็นโกคาร์ทในคราบของรถเก๋ง มีลักษณะการขับที่คล่องแคล่วว่องไว ตอบสนองรวดเร็ว ซึ่งเป็นหัวใจหลักของมินิมาตลอด ผมแค่เป็นห่วงคุณผู้หญิงที่คิด ที่จะขับมินิที่แบบเจอพวงมาลัยอวบๆอย่างนี้ก็จะ เต็มเต็มกำมือไป มินิไม่มี คอนโซลหน้า เขาใช้หลักการที่สะท้อน มาตรความเร็วขึ้นมา สะท้อนมาตรบางตัวที่จำเป็นอาทิปริมาณไฟฟ้าที่เหลืออยู่ ดีไซน์ที่เป็นรูปทรง แบนๆแบบนี้น่าจะมาเป็นยุคใหม่ของ มินิ เมื่อก่อนก็จะหนาๆนิดนึง ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็จะเก็บไว้ใน นี้เหมือนเดิม ยกเว้นปุ่มบางปุ่มที่ จำเป็นต้องใช้ ปุ่มสตาร์ท ปุ่ม ดับเครื่อง ปุ่ม parking เกียร์ ที่จะเป็นคันโยก บางรุ่นของรุ่นเก่าๆที่จะเป็นแบบคันโยกตลอด ตอนนี้ก็ขยับมา หลายๆอย่าง เขาดีไซน์แบบ หลบซ่อนช่องแอร์ทั้งหมดไม่ว่าจะตรงกลาง ด้านข้างทั้งสองฝั่ง แทบมองไม่รู้ว่ามีช่องแอร์อยู่ ถ้าไม่สัมผัสถึงความเย็นที่ที่ออกมา อย่างที่บอกไปว่าผมไม่ชอบแผงคอนโซลหน้าที่หยาบ และผมไม่เชื่อว่าเขาจะออกดีไซน์มาเป็นแบบนี้ ขณะที่หลังคา ยังเป็น soft touch อยู่นะครับ เป็นแบบนุ่มๆ ขนาดแผงด้านข้างตรงแผงลำโพง ยังเป็นแบบ เหมือนหยาบๆ เพียงแต่หยาบน้อยกว่าตรงช่วงที่เป็นลายผ้า การตอบสนองของพวงมาลัยอย่างที่บอกคือ มินินี่โดดเด่นมากในเรื่องนี้คล่องแคล่วกระฉับกระเฉง ตอบสนอง feeling เหมือนที่คุณขับโกคาร์ทยังไงอย่างนั้นเลย แล้วระดับความสูงของเบาะก็จะลด ลงมาเตี้ย เพื่อให้คุณนั่งเลียดไปกับพื้นรถ การตอบสนองของคันเร่งค่อนข้างดีครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยที่บอกว่าประมาณ เจ็ด วิ ถือว่ามอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ถือว่าตอบสนองได้ดี การวางตำแหน่งเท้าจากดีไซน์รถที่ค่อนข้าง มองข้างนอกเหมือนเล็ก แต่ว่าข้างในนั้นใหญ่ จากอุโมงค์เท้าจะกว้าง แน่นอนแล้วเป็นรถไฟฟ้ามันก็จะมีการ regen เพื่อชาร์จไฟขึ้นมา มันบอกให้ผมรู้ว่าผมต้องทำความคุ้นเคยกับรถ มินิมากกว่านี้นิดนึง เพราะเวลามัน regen ทีนึง บางครั้งก็กระชาก บางครั้งก็ปล่อยไหลเหมือน เกียร์ว่างของรถน้ำมัน ความที่มันมี ฐานล้อที่ แบนกว้าง แน่นอนมันยึดเกาะถนนดี ศูนย์ถ่วงต่ำ ระบบเบรกตอบสนองดี โอ้โห อัตราเร่ง มันวืดขึ้นมาทันที และที่สำคัญคือมันมีเสียงที่เร้าใจมากกว่ารถไฟฟ้าอื่นๆ ทำให้ คนขับรู้สึกแบบ อืม มันมานะ แรงมันมานะ ทอร์กมันมานะ ผมเชื่อว่า กลุ่ม บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย พัฒนาไอ้ตัวรถไฟฟ้าค่อนข้าง เยอะและก็ได้ดี ซึ่งทั้งตัว บี เอ็ม ตัวทั้งตัว มินิ ก็ หลากหลายรุ่นเพิ่มมากขึ้น มันคุ้มไหมกับราคาที่ล้าน หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ถือว่า รับได้นะครับ แม้ว่า จะแพงกว่ารถจีนอยู่นิดๆ และถ้าหากรู้ราคาของรุ่นเก่าที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ สองล้านกว่า ที่ตอนนั้นเข้ามาเปิดตัว และมีจำนวนจำกัดอยู่ไม่กี่คัน น่าใช้ ถ้าไม่นับไอ้ตัวผ้าคอนโซล หยาบๆแบบนี้